นี่มันมีงานฝังลูกนิมิตใช่ไหม แล้วก็เลยเดินมา
เฮ้ยเดี๋ยวเพลงนี้ขึ้นมามึงรู้เลยว่าเป็นงานฝังโลกนิมิต
ก็คือบอกได้เลยเพลงนี้ตอนนี้กำลังติดชาร์ตอยู่ที่เมืองไทย
พอได้ยินแล้วก็เลยนึกถึงบรรยากาศงานวัดบ้านเรา
ครับ
ใช่ฮะ
อ่า
แล้วพอเราเดินเข้ามาปุ๊บยิ่งโชคดีหนักกว่านั้น
แล้ว ยังไงฮะ
เพราะอะไรครับรู้เลยว่าเป็นงานฝังโลกนิมิต
นึกไม่ถึง
ก็คือบอกได้เลยเพลงนี้ตอนนี้กำลังติดชาร์ตอยู่ที่เมืองไทย
พอได้ยินแล้วก็เลยนึกถึงบรรยากาศงานวัดบ้านเรา
อ่า
ใช่ฮะ
แล้วพอเราเดินเข้ามาปุ๊บยิ่งโชคดีหนักกว่านั้นยังไงฮะนึกไม่ถึง
เพราะอะไรครับ ว่า
จะเจอกับหลวงพ่อ
เราจะเจอหลวงพ่อลงกฎกราบนมัสการหลวงพ่อด้วย
ครับ
ค่ะ
หลวงพ่อเนี่ยเป็นพระที่ผู้มีแต่ให้
ผม
เนี่ยถึง
ทำไม
อ่า
แม้ไม่ได้จะไม่ไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร
ครับ
แต่ได้รับความช่วยเหลือจากหลวงพ่อมาแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ ตอนนั้น
สาธุ
ลำบาก
เป็นไงฮะ
งานไม่มี
อ่ะฮะ
ตกยากมาก ไปกราบท่านหลวงพ่อเลย
กลับหลวงพ่อ
หลวงพ่อยกยาหม่องให้เป็นสิบลัง
หลวงพ่อบอกว่านกเอ้ยหลวงพ่อไม่มีอะไรจะให้เอายาหม่องไปขยำข้าวกินก็แล้วกัน
ครับผม
ไม่ใช่แต่ว่ายาหม่องอาจจะมีโลโก้ของวัด
ฮะ
มีรูปของหลวงพ่อ
อ๋อ อ๋อ
เราสามารถไปเล่นคาเฟ่เนี่ย ให้คนเนี่ย แล้วก็มาบริจาคกันเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อ่า
แต่นกเอาตังค์เก็บไว้ไม่ต้องมาให้หลวงพ่อ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ อย่างนั้นเอง
นี่
ส่วนเน็ตพอนี่ก็เดินทางสายเอ่อตลกด้วย คอนเสิร์ตก๊อปปี้โชว์ด้วยเราไปแสดงที่สหรัฐอเมริกา
จ้า
ครับ
รายได้ส่วนหนึ่งเราเอาไปถวายวัดพระบาทน้ำพุ แล้วก็บ้านธรรมรักษ์สองที่หลวงพ่อดูแล
ครับ
ค่ะ
อันนี้อยากจะบอกคุณทุกท่านนะคะ
ผม
อันนี้เห็ดเพาะไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้ว
จ้า
อ่า
ทั้งบ้านธรรมรักษ์สองที่ดูแลเด็กที่ติดเชื้อ HIV ทั้งวัดพระบาทน้ำพุ
ค่ะ
ไม่อยากให้ท่านแยกแยะว่าจะต้องไปทำตรงไหน อยากให้ไปทุกๆที่เลย
ค่ะ
เราอย่าบอกว่าเฉพาะคนที่หลวงพ่อดูแลเลย
นะ
แม้แต่สุนัขก็เป็นพันตัวแล้วครับ
ใช่ ตอนนั้นเนี่ยพอไปบ้านธรรมรักษ์สองเพื่อซื้อของไปให้เด็กๆ มีแต่เด็กน้อยทั้งนั้นเลยอุ้ยคุณแม่ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คุณแม่ขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณสำหรับพวงมาลัยขอให้สวยเหมือนเห็ดพอนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคุณแม่เขาเอาพวงมาลัยคืน
แม่บอก
เดี๋ยวแม่เอาพวงมาลัยคืน
โอ้ยหยิบไปหน่อยลูก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ก็จะบอกว่า
ครับ
อันนี้เล่าเรื่องราวไงนี่เป็นการมาไม่ได้นัดหมายจริงๆนะ
ไม่ได้นัด
อ่า
แต่เห็ดพอบอกจากใจเลยนะ
ครับ
เห็ดพอไปบ้านธรรมรักษ์สองเออของหลวงพ่อลงกฎเนี่ย เด็กติดเชื้อ HIV หลายคนเยอะมาก
เยอะมาก
ครับผม
แล้วหลวงพ่อไม่ได้ดูแลเฉพาะเด็กอย่างเดียว ที่วัดก็ดูแลทั้งผู้ใหญ่คนแก่ และยังมีสุนัขอีกเป็นร้อยสองร้อยตัวที่อยู่นะฮะ
ค่ะ
ที่ไหนรักษาไม่ได้มาไว้ที่หลวงพ่อหลวงพ่อรักษาหมด
รักษาหมด
ใช่หลวงพ่อรักษาหมดเลย
ครับผม
แล้วพวกเราเนี่ยก็มีโอกาสบางทีเราก็ซื้อ
อ่ะ
ตอนนี้เด็กๆต้องการอะไรมั่ง เด็กๆต้องการชุดเสื้อผ้า
เสื้อผ้าแพมเพิร์ส
น้ำยา
เด็กต่อ
น้ำ น้ำยาเดตตอฆ่าเชื้อ
ครับ
ทิชชู่อะไรพวกนี้ต้องใช้หมดเลย
อ่าหรือถวายเป็นปัจจัยให้กับหลวงพ่อก็ได้หลวงพ่อก็เอาไปแจกจำแนกแจกจ่ายที่วัด
สำคัญที่สุดคือข้าวสารเนี่ย ยังไงก็ต้องกินกัน
ใช่ค่ะหนูสงสาร หนูสงสารหลวงพ่อมากเลยนะคะ หนูไปเจอหลวงพ่อหลายที่มาก หลายที่มาก
จ้ะ
ในเมืองไทยเนี่ยหลวงพ่อเดินแบบเหงื่อซิกเลยนะ ไปเจอแถวเตาปูนก็เจอ
เจอ
แล้วไม่คิดว่าวันนี้มีบุญได้มาเจอตรงนี้ วันนี้พวกเราตระกูลเชิญยิ้มนะ ไม่มีอะไรมาให้
ครับ แล้วมีอะไรมาให้
ไม่มีค่ะ
แล้วจะมีอะไรมาให้
ก็ไม่มีอะไรมาให้ นอกจากเสียงเพลงกับเสียงหัวเราะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ขอเสียงคนไทยหัวใจฮ่องกงหน่อยแล้ว หนูอยากจะบอกว่า
ว่า
วันนี้เวทีเนี้ยมันเป็นเวทีพิเศษ
ใช่
ซึ่งคนธรรมดาหรือใครก็แล้วแต่ที่จะมาพูดอะไรเนี่ยมันยากเพราะนานๆทีจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้
ยาก
อยากจะบอกว่าแม่แม่พี่พี่ๆคนไทยนะคะน้องๆเพื่อนๆทุกคน พวกคุณคือคนสำคัญ
ใช่
พวกคุณคือคนที่เสียสละ
ครับ
ค่ะ
เสียสละแบบไหน เสียสละเพื่อพาตัวเองมาทำงานเสียสละเพื่อทำงานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเพื่อเอาเงินส่งให้กับทางบ้าน
ใช่ ทางบ้าน
บางทีเจ็บป่วยเราไม่กล้าบอกกับญาติพี่น้องหรอกว่าเราเป็นอะไรเราสบายอย่างเดียว
กลัวเขาจะห่วงไง
กลัวเขาจะห่วง เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ
ครับผม
พวกคุณคือผู้เสียสละที่แท้จริงนะแล้ววันนี้เดี๋ยวให้น้องบูมชยาภาร้องเพลง
ค่ะ
ร้องเพลงนะลูกนะ น้องบูมนี่ลูกแม่นกเชิญยิ้ม ประกวดร้องเพลงเวทีแจ้งเกิด ไม่รู้ละกี่เวทีเยอะแยะไปหมด
แล้วยังไม่เกิด
เกิดแล้ว และตอนนี้ปู่พยัคฆ์คำพันธ์ก็ทำเพลงให้
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ให้น้องบูมร้องเป็นเพลงของแม่พุ่มพวงแล้วกัน อ่ะป๋าป๋าเอาเพลงอะไรคะ บอกไปยังลูก สาวนาสั่งแฟน ร้องเพลงของแม่พึ่งเพราะที่เนี้ยคอลูกทุ่งกันหมด
จ้าอยากฟังเพลงอะไรก็ขอมาได้
แล้วก็ระหว่างร้องเพลงเชิญทำบุญด้านซ้ายได้เลยนะคะ หลวงพ่อนั่งอยู่ตรงนี้
ให้คนไหนดีลูก
อยากฟังอยู่ยังเหรอเสียงอย่างนี้จะฟังได้หรือเปล่าอ่ะ
ให้คนไหนดี
ขอเพลงส้มตำได้ค่ะ เดี๋ยวต่อจากสาวนาสั่งแฟน เอาไม่เอา ส้มตำใช่ไหมส้มตำได้ฮะ
อ่าเอาส้มตำส้มตำเตรียมโขกเลย
จะบอกว่า จะบอกว่านานๆทีเรามาฮ่องกงเนี่ย ผ่านตมยังทะเลาะกับเจ้าหน้าที่ตมเลย มันบอกว่ากลัวเห็บเพาะมาขายตัวเห็บเพาะสวยเกินไปไม่ให้เข้า
โอ้โห
และคิดดูหุ่นกูยังช้างน้ำอย่างเงี้ย ใครเอาวะ
กูอยากจะเห็นหน้าตอมอคนนั้นเหลือเกิน
และเคลียร์เท่าไหร่ก็เคลียร์ไม่จบนะ
ทำยังไงถึงเคลียร์จบครับ
ร้องเพลงให้ตำรวจที่ตมฟัง
เพลงอะไร
อย่ามองตาได้ไหมตาเธอไม่แคร์
เออแล้วยังไง
ชั่วโมงนี้ไม่รู้จะนึกถึงใครอะ
นึกถึงใคร
จะนึกถึงใคร
นึกถึงพี่เอกเลย
อ๋อ
อ๋อ
เจ้าของร้านวีวาเลย
ใช่
ครับ
ได้โอกาสขู่ตำรวจเลย
กูว่า
คู่ยังไง
บอกเจ้ นี่อย่ามาจับกลุ่มสี่กลุ่มห้านะ หนูนี่น้องพี่เอกเจ้าของร้านวีวานะ
อ่า
เชื่อไหมมันได้ยินเท่านั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตมขาสั่นพับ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 
ครับ
โอ้ยปล่อยเลยดิ
เก่งบารมีพี่เอกร้านวีวา
มันเอ่ยมาสามคำกูอยากจะนั่งเครื่องกลับเมืองไทย
เอ่ยว่า
มึงกลับภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย
ก็ดีนะพี่เอก
เพลงอะไรน้อง
โอเคอะ
ช่วยให้เราได้กลับเร็ว
อ่ะร้องเพลงเลยครับผม
อ่ะส้มตำ
ร้องเพลงส้มตำเป็นเพลงที่